สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยออกแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับ ไม่เป็นไปตามคาด ไปเป็นไปตามที่ บางส่วนนะครับใช้คำว่าบางส่วนแล้วกันนะครับ ก็ ไม่มี8นะไม่มี8ก็ จะวิเคราะห์ยังไงล่ะ ไม่มีก็คือไม่มีเนาะไม่มีก็คือ เรียนด้วยความเคารพว่า มันก็ต้องมีผิดบ้างอะนะมันถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วแหละตามที่เช็คมา มันก็ 4-5 งวดได้ละมั้งนะครับเพิ่งมาหยุดที่งวดนี้ นะครับ ก็757ก็มา544ก็มาอย่างเงี้ย979ก็มา งวดนี้เว้นให้เขาพักเหนื่อยบ้าง นะครับเว้นให้คนที่ได้เงินไปเยอะๆนะครับก็ได้ไปใช้เงินกันบ้างนะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้เงินใครที่ยังไม่มีโอกาสที่จะถูกหวย ก็จะได้มี กำลังไปหาเงินมาใหม่ นะครับเอาว่ากันอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ก็มีผิดมีถูกแล้วกันนะครับ ของผมก็ทำได้8เหมือนกัน น้องเบลก็ทำได้8เหมือนกันขอพาดพิงชื่อนะครับ อนุดังโพธกาฬสินธุ์นะครับ ไหลวันละ3 ถี่เที่ยว อันนี้ผมไม่ได้ตำหนินะครับ ผมพูดตามที่ ผมไปเจอแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาทำเทปไหนมันก็เด้งขึ้นมานั่นแหละตามเฟซตามอะไร โยงใยไปเป็นเพื่อนกันบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติหรือจะมาสายเดียวกันนะสายหวยนี่แหละ มันก็เด้งขึ้นนะครับเนี่ยเสียงเด้งดังปิ้งปิ้งเห็นไหมได้ยินไหมครับ เราก็ดูบ้างอะไรบ้าง มากไปพอมากไปปั๊บ คนก็หลั่งไหลมาเลขก็อั้นกันตั้งแต่หวยยังไม่เปิด เขาเรียกว่ายังไม่เปิดประตูรับแทงอ่ะ นี่พูดถึงออนไลน์นะ ถ้าหวยชาวบ้านทั่วไปไม่ต้องพูดถึง นะครับ ก็จะขายวันใกล้วันออกกันแหละ แต่หวยออนไลน์นะเขาก็เปิดตั้งแต่เมื่อก่อนนี้จริงๆอ่ะ5 วันก่อนหวยจะออกเขาถึงจะเปิด ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้10 วันก่อนจะออกเนี่ยก็เปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว เพราะว่ากลัวแทงไม่ทันบ้าง นะครับนี่คือเลขอั้นไปก็ไม่ถูกกันแล้วกันนะครับก็ไม่ถูกกัน ของผมมีถูกนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับ8เพราะผมก็ แจ้งไว้แล้วของผมว่าถูกทุกงวดถูกทุกงวดนะครับ พอดีผมไปทำได้ก็ได้8มาเหมือนกันนะครับก็เลยไม่ใช่ตามเกวียนหรือตามใครหรือก๊อปปี้ใคร นะครับ เลขมันทำมาอย่างนั้นนะครับเราก็ไม่ว่ากันแล้วเราได้ดูหลักฐานเพราะเรามีหลักฐานนะครับ63ผมมีนะครับตรงๆเลย เลขล่างออก09แต่มี90 งวดเมื่อวานนี่แหละครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นี่แหละครับเห็นไหมผมวงกลมไว้สีแดงๆครับ36ถ้านับจากข้างบนมาจะเป็นบรรทัดที่2หลัก6นะครับหลัก6ท่านคงดูหลักเป็นเนาะผมบอกแล้วว่าจะดูหลักอาจจะเป็นหลักร้อยอาจจะอยู่หลักร้อยอาจจะอยู่หลักหน่วยหรือจะอยู่หลักสิบก็แล้วแต่ ถ้าเรียกว่าหลัก6ก็ต้องดูที่มันมีเลข6แล้วกันที่มันมีเลข6อ่ะ จะอยู่หลักหน่วยก็ช่างหลักสิบก็ช่างนะครับผมเรียกอย่างนั้นนะของผมนะของคนอื่นเรียกยังไงคือก็จำเอาไว้แล้วกันจะไม่สับสนกัน หลัก6เลข6 63มีตรงๆนะครับเลขล่างแถมมาอีกแล้วตัวนี้กลับ ของผมในตำรามันจะมี90เห็นไหมหลัก9หลัก9หลัก9นับจากข้างบนมา เป็นแถวที่5แถวที่5มีไหมครับ90อ่ะ แต่มันออก09นะครับถูกนะครับผมนะถูกนะของผมอ่ะ36ตัวถูกนะ มาว่ากันตรงนี้เลย จริงๆผมออกคลิปไปแล้วล่ะนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยตั้งแต่หวยออกก็แหละผมออกไปแล้วไปดูในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ไปดูในช่อง YouTube ก็ได้ นะครับช่อง YouTube ถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อเลยร้อนร้อน ร้อนมากเพราะมันไม่มี8ไง มันไม่มี8แต่หวยผมถูกนะที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้63กับ90อ่ะ นะครับแถมเลขล่างมา มันไม่มี8เลยร้อนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เรียบร้อยด้วยความเคารพนะครับถ้าท่านไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยบางท่านนะครับ ถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อเลยขนาดอยู่ในบ้านนะครับ ร้อนมาก ไม่มี8แล้วก็บอกท่านเลยนะครับงวดนี้งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567เนี่ย มี3ยังไงก็มี3ครับ เอา3ยืนพื้นไว้ก่อน เที่ยวนี้ไม่มีใครกล้าพูดแต่ผมบอกว่า1,000,000%แล้วกัน1,000,000%แล้วกันนะครับมี3นะครับ ผมให้ไปก่อนก็ได้นะครับผมให้ไปก่อนก็ได้นะครับ ไปตัวเดียวเลยโดดๆเลยวิ่งเดียวไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าหางเดียวไปเลยครับ ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันไม่ถูกก็ทัวร์ลงผมคนเดียวอยู่แล้วแหละมาเผาบ้านผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับบ้านคนอื่นหรอกนะครับ8 9 3 9 3ผมบอกแล้วไงทำอะไรก็ช่างต่อต้องมี3จะทำยังไงก็ช่างต้องมี3นะครับงวดนี้วันที่16 กุมภาพันธ์ 2567 8 9 3 2ตัวก็93นะครับ เลขล่างส่วนมากผมไม่ค่อยทำหรอกจะใบ้ให้ ก็ได้แต่เลขล่าง มันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เลขล่างงวดนี้มันออกอะไรอ่ะ909 09 ไปดูตาม อันนี้เอาแล้วกันเนาะเพราะงวดของผมงวดที่แล้วมันออกกลับให้นะครับ ก็จะมีหลัก0กับหลัก9เลยครับน่าเล่น หลัก0กับหลัก9เดี๋ยวดูตามโพยนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ท่านจะ เข้าใจนะครับ แต่เลขผมทำมาแล้วดูตามนี้แล้วกันนะครับ งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567 3ตัวมาตัวเดียวครับ3ตัวมาตัวเดียว3ตัวมาตัวเดียว หนังสือหวยนะครับเลข2เลข3เลข6เลข2เลข3เลข6มี3ไหมล่ะมี3ไหมล่ะ บอกว่าทำอะไรก็ได้นะครับงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567ต้อง มี3มี3นะครับหนังสือหวยมีเลข2เลข3เลข6นะครับ3ตัวมาตัวเดียว3ตัวเอามาตัวเดียว แล้วของลุงป่องมงคลมีอะไรล่ะของมงคล ลุงป่องมงคลก็มีนี่ไง เลข6เลข3เลข0แหม ไปก๊อปปี้จากหวยที่ออกมาหรือเปล่าเมื่อวานนี้ไม่ใช่ มันมาอย่างนี้เองสูตรของมันหนังสือนะครับหนังสือตำราผมไม่ได้มานั่งมโนผมเป็นหวยคำนวณหวยที่มีวิชาการมีหนังสือคู่มือดูเหมือนคนไปเรียนคณิตศาสตร์นั่นแหละ นะครับผมก็กราบเรียนด้วยความเคารพทุกๆเทปนะครับลุงป่องมงคลมี2มี3มี6ครับใช่ลุงป่องมงคลมี6มี3มี0ลุงป่องมงคลมี6มี3มี0หนังสือหวย มี2มี3มี6หนังสือหวยมี2มี3มี6ใครตรงกันบ้างล่ะครับใครตรงกันบ้างนะครับอ้าวดูก่อนหนังสือหวย กับลุงป่องมงคลตรงกัน2ตัวนะครับเลข6กับเลข3เลข6กับเลข3แต่ผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อ3663นะ ผมบอกมี3เฉยๆนะงวดนี้นะวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567นะครับ แล้วก็เลขประจำวันหวยออกวันศุกร์นะหวยออกวันศุกร์ที่16 กุมภาพันธ์ จะมี3อีกแล้ว มี3กับมี9นะครับมี3กับมี9มี3อีกแล้ว3มาจ๋าเลยครับ3มาจ๋าเลยนะครับ เลขประจำวันมี3อีกแล้วได้อะไรบ้างล่ะครับตอนนี้ ได้อะไรบ้าง มันมีทั้งหมด2 4 6 7 7 6 7 7 6อ้าวกี่ตัวก็ช่างมัน แต่ในนี้ นะครับตารางออกมาแล้วไม่มี3นะ ไม่มี3นะ ถ้าไม่มี3ผมก็ บอกได้เลยว่าในตารางนี้มันจะผิด มันจะผิดนะผมบอกแล้วนะมันจะผิด นะครับมันจะต้องเอาไปควบที่มี3แต่ในนี้ไม่มี3นะครับให้ดูแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานเอาไว้มาด่ามาผมนี่ไงเอาไว้มาด่าผมนี่ไงมาด่ามาผมนี่ไง เมื่อบอกไปแล้วมันไม่มี3นะในตารางนี่แสดงว่าในตารางนี้งวดนี้จะขอผิดละ เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนะครับหลักร้อยหลักร้อยมีอะไรบ้างครับหลักร้อย หลักร้อยในหนังสือหวย เขาแม่นทุกงวดงวดที่แล้วก็ไปลง3มันมี2กับ3ก็ไปลง3นะครับ3ก็ไปอยู่ หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ ก็จะมีเลข2กับเลข5เลข2กับเลข5นะครับ เลข2กับเลข5นะครับเป็นหลักร้อยเลข2กับเลข5เป็นหลักร้อยนะครับ เป็นหลักร้อยเลข2กับเลข5แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วย เอาเป็นว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับเป็นไปได้ทั้งหมดแหละ นะครับ เป็นไปได้ทั้งหมดเลยเลข3ก็อาจจะยังอยู่ เพราะว่าทำอะไรก็ได้ต้องมี3ผมเป็นคนพูดเองนะครับไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะครับ ผมเป็นคนพูดเองไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะครับทำอะไรก็ได้ต้องมี3นะครับทำอะไรก็ได้ต้องมี3 3อาจจะอยู่นะครับ3อาจจะอยู่ เอาเป็นว่าส่วนตัวแล้วกันนะครับส่วนตัวใครจะตามก็ตามนะครับทำอะไรก็ได้ต้องมี3ทำยังไงก็ได้ต้องมี3เพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วเมื่อเช้านี้ครับตั้งแต่เช้าเลยครับ พอเขาเปิดทำการนะครับเป๋าตังเปิดทำการผมซื้อไว้หมดแล้วนะครับ8 9 3 2ตัวบน93วิ่ง3รูด3ข้างล่าง58โอเคสวัสดีครับ